สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาคุยเรื่องน้ำยาเร่งรากกันค่ะ ทุกท่านคงเข้าใจว่าน้ำยาเร่งรากเนี่ย ใช้ในการเร่งกรณีตอนกิ่ง และใช้ในการเร่งกรณีปักชำกิ่ง แต่ว่าน้ำยาเร่งรากยังใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้นนะคะ กรณีที่เราต้องการเพาะเมล็ดพันธุ์ผักอย่างเช่น เพาะเมล็ดผักชี เพาะเมล็ดผักกาดขาว หรือว่าเพาะเมล็ดผักทุกชนิดเนี่ย เราสามารถใช้น้ำยาเร่งรากเนี่ย มาคลุกกับเมล็ดพันธุ์พืช คลุกแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยนำเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย ไปเพาะลงดินจะทำให้การงอกเนี่ยงอกเร็วยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ถ้าเรามีกิ่งตอน สมมติว่าเราตัดกิ่งตอนออกมาเนี่ย ก่อนที่จะนำกิ่งตอนไปปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถาง เราควรที่จะนำกิ่งตอนเนี่ย ไปแช่ในน้ำยาเร่งรากก่อน ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนำไปปลูกลงดินจะทำให้รากเดินเร็วติดเร็วค่ะ กรณีที่เราย้ายต้นกล้าผักผลไม้ต้นไม้ใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราใช้น้ำยาเร่งรากเนี่ยรดราดลงไปจะทำให้รากแตกได้ดีตั้งตัวเร็วแข็งแรงเร็วค่ะ ก็อยากจะฝากถึงชาวไร่มันสำปะหลังนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านเนี่ยจะนำกิ่งพันธุ์มันสำปะหลังไปปลูกเนี่ย ไปแช่น้ำยาเร่งรากสักครึ่งชั่วโมง รับรองค่ะ มันสำปะหลังจะติดเร็วแตกกอเร็วเร็วมากเลยนะคะ น้ำยาเร่งรากใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด ทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลและสนามหญ้า ลองทำน้ำยาเร่งรากใช้ดูนะคะ แม่มะลิซ้อนมีคลิปวิธีทำน้ำยาเร่งรากนำเสนอนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้ หรือจะไปดูที่เพจ Facebook แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ ช่อง YouTube แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ได้ค่ะ วิธีทำน้ำยาเร่งรากประหยัดมาก งบประมาณแค่หลักสิบค่ะ ไม่ถึงร้อยบาท เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะใช้น้ำยาเร่งรากเนี่ยไปรดต้นกล้านะคะ อัตราส่วนในการใช้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ แต่ขวดนี้หกร้อยมิลลิลิตร หกร้อยซีซี ก็ใช้ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ แล้วก็เขย่าขวดแล้วไปรดต้นกล้ากัน แม่มะลิซ้อนจะรดต้นกล้าผักกาดขาว ต้นกล้า ผักคะน้า ต้นกล้า ผักชีลาวค่ะ เนี่ยค่อยๆรดนะคะ จะทำให้ต้นกล้าผักกาดขาว รากแข็งแรงเจริญเติบโตเร็วนะคะ ทำให้รากเดินเร็วมาก แล้วนี่ก็จะเป็นต้นกล้าผักคะน้า ต้นกล้าผักชีลาว ผักคะน้างอกขึ้นมาแล้วเห็นสองต้น กำลังจะงอกอีกสองต้นนะคะ นี่ผักชีลาวก็งอกหลายต้นอยู่ ผักกาดขาวแม่มะลิซ้อนเพาะแค่นี้นะคะ พื้นที่มีจำกัด ผักคะน้าก็เช่นกัน จะไม่เพาะเยอะค่ะ ถ้ากรณีใช้ในการแช่กิ่งพันธุ์นะคะ ก็ใช้น้ำยาเร่งรากหนึ่งส่วนต่อน้ำสามส่วน แล้วนำไปแช่กิ่งพันธุ์ไว้ สามสิบ นาที แล้วก็นำไปปักลงดินปลูกลงดินได้ค่ะ สรุปประโยชน์ของน้ำยาเร่งรากช่วยบำรุงพืชให้โตเร็วแข็งแรงเร่งการเจริญเติบโตเร็วขึ้น ช่วยทำให้พืชที่ย้ายปลูกใหม่ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และช่วยทำให้ระบบรากดูดปุ๋ยได้เต็มที่ ช่วยให้ระบบดูดธาตุอาหารได้ดีค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ